วันนี้หิมะตกหนักมากๆเลยค่ะ ได้ข่าวว่าที่นอร์เวย์ รถไฟ รถเมล์รถบัสวิ่งไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้โชคดีที่วันนี้วันหยุดค่ะ ก็เลยไม่มีปัญหาตอนกลับบ้าน แต่ว่ารถ <laughs> หิมะมันตกหนักมากจนหิมะท่วมรถค่ะ เราก็เลยลงมาทำความสะอาดรถ รถเราขาวสะอาดนะคะ ส่วนรถบางคันที่จอดค้างนะคะ ทุกคนหิมะจะเกาะหนามากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ คันนี้ก็คือจอดค้าง 2-3 วันหิมะเกาะหนามากๆเลยค่ะ สามีผู้หาเรื่องพามาทำความสะอาดที่จอดรถอีกแล้วค่ะ วันลงไปช่วยสามีนิดหน่อยนะคะ ส่วนตัวแกขยันมาก ปล่อยแกค่ะทุกคน นี่ไม่ใช่หน้าที่ของสามีวันนะคะ เขามีคนที่ทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์ให้อยู่แล้วค่ะ แกอยากออกกำลังกายค่ะทุกคนจ๋า วันนี้หิมะตกหนักมาก ลมแรงมากค่ะ คนขยันก็ขยันเกินทุกคน ผ่านไป 1 ชั่วโมงวันก็มาดูสามีอีกรอบหนึ่งนะคะ อยู่นอกบ้านเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะวันนี้ นี่ไม่ใช่หน้าที่แกเลย ตอนนี้ทำทางเดินให้ระหว่างสองตึกเชื่อมกันนะคะ โอ้ยหนาวมากอะวันลงไปช่วยสองรอบเปลี่ยนชุดสองรอบเลยค่ะ เปียกหมด ส่วนวันบอกได้คำเดียวว่าบ่ไหวเด้อ <laughs> อยู่ข้างนอกเฮ้ยวันก็ไปช่วยนะคะทุกคนแต่ว่าวันไม่ได้ตั้งกล้องให้ชมเนาะแต่เล่าให้ฟังนี่อันนี้คืออาการถอดหมวกเข้าออกเข้าออกนะคะเมื่อคืนกับวันนี้รถตกหิมะตกหนักมากเลยค่ะ รถเรานะคะจะกลายเป็นรถน้ำแข็งค่ะ ถ้ารถคันไหนที่จอดค้างไว้นานๆนะคะ ไอหิมะนะมันจะกลับเป็นน้ำจับตัวเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีปัญหากับพวกรถระบบไฟฟ้านะคะ ทีนี้สามีวันก็เลยชวนไปกวาดหิมะออกจากตัวรถค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแกจะต้องส่งวันไปทำงานตอนตี 4ก็กลัวว่ารถจะวิ่งไม่ได้ แล้วก็มันมีรถเกรดนะคะ มาเกรดทางให้ เราก็ย้ายรถเราออก เขาจะได้ไปเกรดไอ้ตรงที่เราจอดรถออกให้ค่ะ แล้วทีนี้แกก็เลยมากวาดหิมะออกจากทางเดินตึก ซึ่งมันมีคนทำงานอยู่แล้วนะคะ แกก็เรียกวันไปช่วยค่ะทุกคน แกล้งนั่นแหละค่ะ วันก็ลงไปช่วยได้ นิดหน่อย พอเสื้อผ้าชุดแรกเปียกนะคะ ก็คือวันไม่ค่อยมีไม่มีเลยแหละ ชุดกันหนาวที่มันกันน้ำแบบ 100%นะคะทุกคน แล้วทีเนี้ยพอรองเท้าเปียกถุงเท้าเปียกวันก็เลยเข้าบ้านมากินกาแฟ แล้วก็เห็นแกทำอยู่อะพอเห็นแกทำงานเราก็รู้สึกสำนึกอะค่ะทุกคนว่าโอ๊ยต้องไปช่วยแกละอายุแกมากแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้มันก็ไปช่วยรอบสองไม่ไหวละขึ้นมา พอวันขึ้นมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วสามียังไม่ตามมาเลยค่ะ แกก็จะเป็นแบบนี้แหละ ส่วนตัวเราตอนนี้นะคะ มาอยู่ในบ้านอุ่นๆ ในบ้านอุ่นมากนะคะ ทุกคน อุณหภูมิตอนนี้ 19 องศาในห้องนี้ก็คือใส่ชุดแบบนี้ อยู่บ้านก็สบายๆค่ะ เดี๋ยววันจะเก็บของเข้าตู้แล้วก็เรียกว่าวันทำงานในบ้านแล้วกัน ถ้าสามีอยากทำงานนอกบ้าน ปล่อยแกยืนดูอยู่ห่างๆ วันตะโกนเรียกแล้วนะคะว่าขึ้นบ้านได้แล้ว แกไม่ฟังภรรยาค่ะทุกคน ปล่อยแก ปล่อยแก แกบอกว่าอากาศสดชื่นดี <laughs> หนาวอ่ะ ไม่สดชื่นอ่ะ อุณหภูมิข้างนอกวันนี้-2 องศานะคะ วันไหนที่หิมะตกหนักก็คืออากาศจะไม่หนาวมาก แต่ว่ามันเปียก ถ้าเปียกก็คือหนาวแหละทุกคน เก็บของเข้าตู้ อันนี้เป็นหน้าที่สามีล้างจานนะคะ วันนี้วันเพิ่งหยุดทำงานมา 4 วัน เพิ่งหยุดวันเดียวทุกคน สามีอยู่บ้านเขาจะทำหน้าที่เป็นแม่บ้านที่ดีค่ะ เก็บกวาดบ้านทำความสะอาดบ้าน แบบไม่เกี่ยงงอน นี่คือความน่ารักของคุณลุงนะคะ ได้ยินเสียงโป๊กเป๊กโป๊กปากวันเป็นคนไม่เรียบร้อยเนี่ย ลมพายุลมมาอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่วันพาออกไปแอบดูสามีก็คือมันหยุดตกไปพักหนึ่งแล้วก็มาอีกละ มันจะเป็นมาฟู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 เหมือนพายุไต้ฝุ่นเลยค่ะ หิมะเยอะเยอะมากๆ เยอะมากๆปีนี้ ก็คือเหมือนที่วันบอกนะคะ ตามข่าวเขาบอกว่าหิมะตกหนักแล้วก็หนาวสุดในรอบ25 ปีของสวีเดน ส่วนวันก็คือครั้งแรกที่วันเห็นหิมะตกหนักขนาดนี้ในเมืองนี้นะคะ ทุกคนเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีหิมะค่ะ ก็เยอะเยอะเยอะมาก เยอะมาก ตอนนี้เราก็ทำงานบ้านอยู่ในที่อุ่นๆรอไป เราเปลี่ยนอุปกรณ์ถ้วยชามใหม่เป็นคล้ายๆหินหมดเลยทุกคนเอ้ยหนักมาก เป็นลายคล้ายๆกับพื้น <laughs> เปลี่ยนพื้นครัวเราก็ต้องมาเปลี่ยนสไตล์ถ้วยชามด้วยทุกคน <laughs> ความแมทช์ของสามีผู้เรื่องเยอะค่ะ แล้วชุดเก่าเครื่องครัวอันเก่ามันไม่แมทช์ก็พยายามให้วันเอาทิ้งแต่วันก็ดื้อนะคะ ที่จะเก็บไว้เนี่ยก็คือชุดใหม่จะเป็นลายสีเขียวเหมือนเครื่องครัวค่ะ ส่วนไอ้ที่ไม่เข้าพวกเนี่ยคือของวันเองนะคะ ที่สั่งสามีว่าห้ามทิ้ง <laughs> นะคะ Pommes er klar. Kan du ta? วันนี้เรากินสเต็กกันนะคะ Also. Inte. พาไปหาซื้อขนมปังอร่อยๆในร้านเบเกอรี่กันค่ะ ค่ะแกออกโซ
Ja, det är om vi ska
ถามคุณสามีว่าเราเอาเค้กด้วยไหม แกบอกว่าเอา semla อย่างเดียวค่ะ นี่คือ semla ขนมประจำชาติกินในช่วงหน้าหนาวของสวีเดนนะคะ เป็นครีมอัลมอนด์ค่ะ มาซื้อผลไม้ต่อค่ะ ยะ ซื้อส้ม มาแล้วค่ะ เสียมละ แซมละ แซมละ <laughs> ขนม อ๋อ มันมีชื่ออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ขนมแบบเค้กสวีเดนเป็นแอลมอนด์ครีม เราจะกินช่วงหน้าหนาวค่ะทุกคน วันนี้เราจะกินกับชา ส่วนสามีบอกว่าจานไม่ต้อง เดี๋ยวของฉันก็หมดแล้วนะคะ มันมีก้อนเล็กก้อนใหญ่ วันนี้เรากินก้อนเล็กๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูความแน่นของครีมนะทุกคน อุ้ย น่ากินมากค่ะ กินกับชาร้อนๆค่ะ แล้วก็ผลไม้ วันหยุดก็กินอย่างเดียวจนหมดตะกร้า ซื้อส้มมาเพิ่มนะคะ ชาคุณสามีค่ะ ชาของเราค่ะ ส่วนขนมแซมเลอะก็คือแซมละก็คือของสามีไม่เหลือแล้ว ไม่รอชาแล้วค่ะ หมดแล้วจ้า เมนูอาหารตอนเย็นของเรานะคะ กินมื้อเดียวไม่อยู่จ้า ตกเย็นมากินเมนูโปรดกันนะคะ แล้วก็ผักสดค่ะ แตงกวานะคะ กินแบบนี้เลยทุกคน นี่ได้มะเขือเปราะค่ะ จริงๆ ถ้ามีมะระด้วยจะแซ่บมากทุกคน แต่วันนี้ไม่มีนะคะ กินแบบนี้แหละ อันนี้คือเมนูโปรดแล้วนะคะ โอ้ยกินได้ทุกวันทุกคน ข้าวคลุกพริกป่นเนี่ยชอบมาก ปลาป่นหมดแล้ว ป้าๆแม่ๆ ทำเองไม่เป็นด้วยนะคะ ก็กินข้าวคลุกพริกผงรอไปก่อน เดี๋ยวฝากต้อหล่าพาเพลินซื้อปลาป่นมาให้น้องหน่อยเด้อ เดี๋ยวลองฝากดูนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เมนูโปรดของวันเองค่ะ นี่ค่ะทุกคน ชอบมากเลย แล้วก็แคบหมูวันซื้อเป็นแบบนี้ เป็นแบบชิปหรือขนมนะคะ เขาเรียกว่าของขบเคี้ยว แต่เราอะเอามากินเป็นขนม เอ้ยเอามากินกับข้าวทุกคน ผักเยอะๆแซ่บมากทุกคน มา โอ้ย ขอของหวาน โอ้ ปากบานเป็นฉีดฟิลเลอร์เลยค่ะ ขนมเซมลาเนี่ย เป็นขนมประจำชาติของสวีเดน <laughs> ก็ได้นะคะ มีขายที่อีเกีย บางนา ประเทศไทยด้วยนะทุกคน เรียกว่า ขนมปังไส้ถั่วอัลมอนด์ค่ะ ครีมอัลมอนด์ค่ะ โอ้ ร้อน เผ็ดเจอร้อน ไหวไหม ได้อยู่ ได้อยู่ กินเยอะเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุด วันนี้วันจะตื่นสายหน่อยค่ะทุกคน เอ้ย พรุ่งนี้จะตื่นสายหน่อย วันนี้จะนอนช้าหน่อยนะคะ กินได้ทุกคน กินชาอุ่นๆ ก่อนนอนหลับฝันดีนะคะ ทำไมวันนี้แสงมันแปลกๆ นะคะทุกคน ตัวครีมจะมีความหอมเหมือนถั่วอัลมอนด์ ก็คือครีมอัลมอนด์นั่นเองนะคะ นี่ขนาดชิ้นเล็กแล้วนะ ใหญ่มาก
เสร็จสิ้นภารกิจหนึ่งวัน ก่อนเข้านอนก็กินชาร้อนๆ กับแซมลานะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ